ขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์ส ฝึกอบรมออนไลน์นะ เกี่ยวกับการสร้างตัว File Server สำหรับงาน Work from Home นะครับ นะก็คือ คอร์สนี้จะพูดใน สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น File Server นะ File Server ตัวนี้คือจะไปสร้างพื้นที่ ในการเก็บข้อมูลของแต่ละแผนกนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็จะมีอันนี้ผมสาธิตให้ดูก็คือจะมีแผนกเทคนิค แผนกเซลล์ แผนกการตลาด แผนกทรัพยากรบุคคล แผนกบัญชีนะครับ แล้วแต่ องค์กรนะ บางองค์กรอาจจะมีแผนกมากกว่านี้ แล้วก็ คอร์สนี้ผมจะสอนสร้าง พื้นที่ในการเก็บข้อมูลบนไฟล์ File Server นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์ด้วยนะครับ คือแผนกอื่นเนี่ยจะเข้าดูข้อมูลของแผนกอื่นก็ไม่ได้นะครับ อย่างการตลาดจะไปดูฝ่ายเทคนิคก็ไม่ได้ ทรัพยากรบุคคลก็จะไปดูของตัวเซลล์ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว File Server นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัว VPN นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ ระหว่าง User Client นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ต่างประเทศ อยู่ที่ร้านกาแฟ อยู่ที่ร้านอาหาร อยู่ที่โรงแรมนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นเน็ต Wi-Fi เน็ตมือถือ เน็ตอะไรก็ตามแต่นะครับ เน็ตสาธารณะ หรือว่าเน็ตเช่าบริการก็ตามแต่นะครับ ขอให้เชื่อมต่อเน็ตได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าถึงข้อมูล นะครับ เข้าถึงข้อมูลของตัว ไฟล์ของเราได้ แผนกของเราได้นะครับ จะเข้าจากที่ไหนก็ได้ ที่บ้านก็ได้ หรือว่าที่อื่นก็ได้ ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ คอร์สนี้ผมก็จะพูด สอนสอนทำสอนทำตัว File Server อยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่ สร้างพื้นที่ ในการจัดเก็บข้อมูลของแต่ละแผนกแล้วก็กำหนดสิทธิ์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เชื่อมต่อ นะครับ เชื่อมต่อมาจากข้างนอกนะ อันนี้คือจะไม่ระบุเอ่อไม่ไม่จำกัดตัว Client เลยนะครับ จะเชื่อมต่อกี่ User ก็ได้ เป็นร้อย User ก็ได้นะครับ นะ อันนี้ผมก็แนะนำคอร์สนะครับ แล้วก็ลองไปดูรายละเอียดที่ โพสต์หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนะครับว่า ผมผมเปิดวันเวลา ไหนช่วงไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ